ได้มันก็เห็นครึ่งตา
สวัสดีครับเซฮายหนูเกื้อ
บอกทุกคนทุกคนแบบคิดมากแบบว่าทำไมไม่ให้ลง VTV ทำไม
คนเดียว
สวัสดีครับ
ต้องเป็นสดอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอดู
อืมอุ๊ย
ต้องช่วยกัน
อุ้ย
อืม
support
อุ้ยเสื้อหนูเกลือ
ได้ครับ
คุณกล้า
นี่ลุกไอ้เกลือเลยแล้วเนี่ย
ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวไปถ่าย ต่อแล้วเดี๋ยวเจอเฮียแล้ว
ใช่จะย้ายโลไปหาเฮียแล้ว
ทำไมต้องเว้นด้วยหาอะไร
อ้าวหาเฮียไง
หาเฮียวันคุยไลน์อะไรกันไหน
ไม่บอก
<laughs>
บอกก็รู้สิ
ออดอ้อนกันแน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่แน่ๆเลย
ไม่บอกหรอก
ต้องมีเงื่อนงำ
เงินงำแน่นอน
<laughs> มีมากกว่าเงื่อนงำอีก
และแรงนะเรา
เออ
พี่น้องเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ใครบอกพี่น้อง
อ้าว
ก็เป็นพี่น้องไงใช่เป็นพี่น้องไง
พี่น้องไง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
อ้าว
สรุปยังไงเนี่ยสรุปเล่นหรือจริงเนี่ย
งงไปเถอะไป จะปิดไลน์แล้วครับทุกคน พักก่อน นะฮะ พี่น้องอยู่
พี่น้องอยู่
เออ อยู่ก็แปลว่าอยู่ไง น่ะไม่น่าเลยทุกคน